สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Teacher ชนอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องงานบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อเรื่องการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ กระบวนการในการทำงานบ้าน ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนั่นก็คือการวางแผนนะคะ การวางแผนคือเป็นการกำหนดงานที่จะทำนะคะ เป้าหมายของงาน วิธีการทำงาน ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรในการทำงานบ้านนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สองนั่นก็คือทำตามทำตามแผนงานที่วางไว้นะคะ ทำตามแผนงานที่วางไว้เนี่ยจะช่วยลดความสับสนและความผิดพลาดในการทำงานได้นะคะ เพราะว่าเราทำตามแผนไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่งง ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการประเมินผลงานนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วตามแผนงานเราก็จะมาประเมินตัวเองว่าเราเนี่ยได้ทำตามแผนงานหรือเปล่า แล้วมันออกมาดีหรือไม่ดี ควรปรับปรุงตรงไหนนะคะ เราถึงจะรู้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้และทำความเข้าใจนะคะ ผ่านวิดีโอนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนชมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ
นักเรียนครับ แผนการทำงานบ้านที่ดีควรมีลักษณะดังนี้นะครับ หนึ่ง เรียงลำดับความสำคัญของงาน โดยก่อนการวางแผนทำงานบ้าน สมาชิกทุกคนในบ้านต้องช่วยกันคิดว่า งานใดสำคัญเป็นอันดับแรก และจำเป็นต้องทำงานนั้นก่อน เช่น ทำอาหารก่อนแล้วจึงทำความสะอาดบ้าน สอง ระบุวัน เวลา และกิจกรรม ในแผนงานที่ต้องทำอย่างละเอียด ให้อ่านแล้วเข้าใจได้ง่าย สาม ต้องระบุผู้รับผิดชอบในแต่ละงาน ซึ่งควรเลือกให้เหมาะสมตามวัย ความสนใจ ความสามารถ และเวลาว่างของผู้รับผิดชอบงานนั้นๆ สี่ จัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับงาน โดยงานที่ใช้แรงงานมาก และใช้เวลาทำนาน เช่น พรวนดิน ตัดหญ้า ตักน้ำ ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ ควรทำในตอนเช้า ส่วนงานที่ใช้แรงงานน้อย และใช้เวลาทำไม่มากนัก เช่น งานปัดกวาดเช็ดถู ควรทำในตอนบ่ายนะครับ ห้า ต้องมีการจัดสรรเวลาว่างร่วมกัน เพื่อให้ทุกคนในบ้านได้พูดคุยกัน และทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ดูโทรทัศน์ รับประทานอาหารเย็น หก แผนงานที่กำหนดไว้สามารถปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม เจ็ด ทุกคนสามารถปฏิบัติตามแผนงานได้ ทักษะการจัดการงานบ้าน ทักษะการจัดการหมายถึงความพยายามของบุคคลที่จะจัดระบบงาน ในการทำงานเป็นรายบุคคล และจัดระบบคนให้ทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อให้ทำงานสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทักษะการจัดการงานบ้านจึงเป็นการทำงานบ้านด้วยตนเองเพียงคนเดียว หรือการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัว อย่างเป็นระบบ ประณีตและมีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มาดูการจัดเก็บอุปกรณ์ประกอบอาหารและการรับประทานอาหารกันนะครับ อุปกรณ์ประกอบอาหาร เช่น มีด หม้อ กระทะ ตะหลิว ทัพพี ลังถึง กระชอน ครก ลูกครก เขียง หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วผึ่งให้แห้ง แล้วให้จัดเก็บเข้าตู้ หรือแขวนไว้ให้เป็นระเบียบ สำหรับมีดควรเสียบไว้ในที่เสียบ ป้องกันไม่ให้คมมีดกระทบกันและปลอดภัยเมื่อหยิบใช้นะครับ อุปกรณ์รับประทานอาหารได้แก่ จานชาม ช้อน ส้อม และแก้วน้ำ หลังจากล้างสะอาดและผึ่งให้แห้งแล้ว ให้แยกประเภท แล้วจัดเก็บในตู้ หรือบนชั้นวางที่สามารถหยิบได้สะดวกนะครับ การจัดเก็บเครื่องปรุงรส ข้าวสารและอาหารแห้ง ควรจัดเก็บในภาชนะที่ปิดสนิท ป้องกันมด มอด แมลง และควรจัดเก็บในบริเวณที่ห่างจากความชื้นและความร้อนนะครับ มาดูการจัดเก็บตู้เย็นกันนะครับ ตู้เย็นเป็นเครื่องไฟฟ้าที่ใช้เก็บรักษาอาหารให้คงความสดไว้และไม่เน่าเสียในระยะเวลาหนึ่ง เพื่อรอการนำมาประกอบอาหาร การใช้ตู้เย็นอย่างมีประสิทธิภาพทำได้โดยการวางอาหารตามอุณหภูมิที่เหมาะสม ในชั้นวางภายในตู้เย็น ดังนี้นะครับ หนึ่ง ช่องแช่แข็ง อุณหภูมิประมาณ ลบสิบแปด องศาเซลเซียส เป็นช่องที่มีความเย็นมากที่สุด เหมาะกับการแช่อาหารที่ยังไม่รับประทานทันที เช่น เนื้อหมูชิ้นใหญ่ ปลาตัวใหญ่ เนื้อไก่ชิ้นใหญ่นะครับ สอง ช่องใต้ช่องน้ำแข็ง อุณหภูมิประมาณ ลบหนึ่ง ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียส ใช้เก็บอาหารที่จะรับประทานทันทีภายในหนึ่งวัน เช่น ปลา หมู หมูแฮม ไส้กรอก ก่อนแช่ควรห่อปิดให้มิดชิดนะครับ สาม ช่องเก็บของทั่วไป อุณหภูมิประมาณ สองถึงห้า องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับเก็บของที่บริโภคหรือใช้ไม่หมด แล้วต้องการนำมาใช้อีก เช่น เครื่องสำอาง ยา อาหาร ขนมหวาน และไม่ควรนำอาหารหรือขนมหวานที่ซื้อมาแช่ทั้งถุง ควรเปลี่ยนใส่ภาชนะที่สะอาด มีฝาปิดมิดชิดก่อน แล้วจึงนำไปเก็บในตู้เย็น ช่วยป้องกันสารพิษที่ปนเปื้อนมากับถุงพลาสติกหรือโฟมได้นะครับ สี่ ช่องแช่ผักและผลไม้ อุณหภูมิประมาณ หกถึงแปด องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับบรรจุผักและผลไม้ทั้งผล โดยไม่ต้องหั่นเป็นชิ้น หรือผักและผลไม้ที่ปลอกเปลือก แล้วห่อหุ้มด้วยพลาสติกหรือถุง ส่วนผักใบ เช่น ผักชี ขึ้นช่าย ควรเด็ดใบเน่าเสียทิ้งก่อน แล้วจึงนำไปวางไม่ให้ทับซ้อนกัน ห้า ช่องเปิดปิด หรือบานพับ เหมาะสำหรับวางของที่หยิบใช้บ่อยๆ เช่น ไข่ น้ำดื่ม นม น้ำผลไม้นะครับ นักเรียนครับ การที่ต้องแช่อาหารไว้ในอุณหภูมิที่แตกต่างกันนั้น เพราะอาหารแต่ละชนิดมีความทนทานต่อความเย็นต่างกัน เช่น ถ้าเรานำผักชี ซึ่งควรแช่ไว้ในชั้นอุณหภูมิ หกถึงแปด องศาเซลเซียส มาแช่ในช่องแข็งที่มีอุณหภูมิ ลบสิบแปด องศาเซลเซียส ผักจะช้ำและเน่าเสียได้นะครับ การจัดตู้อาหาร ตู้อาหารเป็นตู้ที่ใช้เก็บอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหาร อาหารที่ปรุงเสร็จแล้วรอการเสิร์ฟ และอาหารแห้ง เช่น หอม กระเทียม อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และวุ้นเส้นนะครับ ตู้อาหารส่วนใหญ่ทำจากอลูมิเนียม มีประตูเปิดปิดได้ช่วยป้องกันมด และแมลงมาไต่ตอมอาหาร การจัดวางอาหารในตู้อาหารให้มีระเบียบ มีวิธีปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง แยกประเภทอาหาร สอง จัดวางอาหารเป็นประเภทบนชั้นต่างๆ โดยวางอาหารที่ต้องการใช้ก่อนไว้ด้านนอกสุด เพื่อสะดวกในการหยิบ ถ้าเป็นอาหารกระป๋อง ควรวางกระป๋องที่มีวันหมดอายุเร็วที่สุด ไว้ด้านนอกสุดเช่นกันนะครับ การจัดโต๊ะอาหาร การจัดโต๊ะอาหารเป็นงานบริการในบ้านที่ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัว ทำให้อุปกรณ์รับประทานอาหารเป็นระเบียบพร้อมใช้งาน และสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหารได้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดโต๊ะอาหาร หนึ่ง จาน สอง ช้อนส้อม สาม แก้วน้ำ สี่ ผ้าเช็ดปาก ห้า ผ้าปูโต๊ะ หก ผ้ารองจานนะครับ นักเรียนครับ ถ้าโต๊ะอาหารบางบ้านมีขนาดใหญ่มาก อาจจะตกแต่งกลางโต๊ะด้วยแจกันใส่ดอกไม้ได้นะครับ มาดูขั้นตอนการจัดโต๊ะอาหารกันนะครับ หนึ่ง ปูผ้าสะอาดบนโต๊ะอาหาร ถ้ามีผ้ารองจานให้วางบนผ้าปูโต๊ะ ตามจำนวนผู้รับประทานอาหาร สอง วางจานข้าวบนผ้ารองจาน ตามจำนวนผู้รับประทานอาหาร สาม วางช้อนไว้ด้านขวา วางส้อมไว้ด้านซ้ายของจานบนผ้ารองจาน สี่ วางแก้วน้ำทางขวามือเยื้องไปด้านบน ห้า วางผ้าเช็ดปากไว้บนจานข้าวหรือทางขวามือ หก วางกับข้าวไว้กลางโต๊ะอาหาร และก่อนรับประทานอาหารให้คลี่ผ้าเช็ดปากวางไว้บนตักนะครับ การจัดวางของใช้ในห้องน้ำห้องส้วม หนึ่ง ของใช้ในห้องน้ำห้องส้วม เช่น สบู่ ยาสระผม ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ควรจัดวางให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกในการหยิบใช้และดูสวยงามนะครับ สอง อุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม ควรล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้งก่อนนำไปเก็บในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี ส่วนน้ำยาทำความสะอาด ควรปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปเก็บในที่เย็น ไม่มีแสงแดดนะครับ การจัดวางของใช้ในห้องน้ำห้องส้วม หนึ่ง ของใช้ในห้องน้ำห้องส้วม เช่น สบู่ ยาสระผม ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ควรจัดวางให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกในการหยิบใช้และดูสวยงามนะครับ สอง อุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม ควรล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้งก่อนนำไปเก็บในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี ส่วนน้ำยาทำความสะอาด ควรปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปเก็บในที่เย็น ไม่มีแสงแดดนะครับ
ต่อไปนะคะมาดูการบ้านกันนะคะว่าทำยังไง ให้นักเรียนนะคะวาดรูปตู้เย็นสิ่งของที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ มีผักมีไข่วาดมาเลยนี่ตามตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลงในกระดาษสมุดนะคะ หรือในกระดาษรีไซเคิลก็ได้นะคะ กระดาษ เอ สี่ ได้หมดเลยกระดาษรายงานได้นะคะ แล้วก็พอวาดรูปเสร็จแล้วระบายสีตกแต่งสวยงามนะคะ ใบงานนี้ส่ง teacher ในวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ วันนี้ teacher ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ